สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double T Reaction กลับมาอีกครั้งแล้วกับการทำ รีเเอคชั่น กับซีรีส์ที่ทุกคนคือรอทุกอาทิตย์กับ The Last of Us นั่นเอง วันนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะ แล้วก็เราได้ยินมาว่าตอนนี้เป็นหนึ่งในตอนที่ดีมากๆ ซึ่งอยากจะรู้เหมือนกันว่าความดีมากๆของมันนี้เป็นยังไง แล้วก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่มีความแตกต่างไปจากต้นฉบับ ซึ่ง โอเค ตื่นเต้นมากๆ อยากจะดูตอนนี้แล้ว ก็ก่อนจะไปเริ่มกันเหมือนเดิมครับ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันดีกว่ากับ The Last of Us ตอนที่ 3 Let's go ผมแม่งสวยจริงว่ะจริงนะ10 ไมล์จากบอสตัน ซึมทั้งคู่อ่ะ เชีย แซนด์วิชหมดแล้วดิ ต้องกินแต่ตากแห้งแล้วอะ
Someone shot at me and missed.
See, that's cool. Shoot back?
Yeah.
You get him?
No, I missed too. It happens more often than you think.
You know, seeing as it's just the two of us, I was thinking I should
No.
ไม่ยอมไม่ถือเลยนะ
Which I currently am, because
No way.
คอมิกเหรอ
You ever play this one?
อ๋อไม่ใช่โอ้นี่ไงเครื่องอาร์เคด
I had a friend who knew everything about this game. Is there anything bad in here?
Just you.
Ah, getting funnier.
เรียกว่ายังกัดกันอยู่นะ ยังไม่แบบดีกันเท่าไหร่ อะไรวะ ทางลับเหรอ งานมันจะเข้าอ่ะดิ ไอ้เหี้ยลงไปปุ๊บ เจอสักตัวหนึ่งนี่คืองานงอกเลยนะ โอ้โห พวกแบบ particle effect แม่งดีมาก ดึงหน้าด้วยแม่งโคตรเลือดเย็นอะ แต่เขาเคยผ่านประสบการณ์ไอ้นี่มาแล้ว
How did it even start? If you have to get bit to be infected, then who bit the first person? Was it a monkey? I bet it was a monkey.
Wasn't a monkey. I thought you went to school.
<laughs>
Best guess, cordyceps mutated. Some of it got into the food supply. Bread, cereal, pancake mix.
โอ้โอเค มันอธิบายนะ แบบให้เข้าใจว่าทำไมมันแบบเริ่มมาได้ยังไง
Then they started biting.
Makes more sense than monkeys. Thanks.
ตลกไม่ออกเลยเอลลี่
Sure.
Told you you were going to a QZ, and you were. If there was room.
โอ้ โอ้โหเชี่ย แม่งแบบ แม่งฆ่าคนบริสุทธิ์อะ
These people weren't sick.
No, probably not.
เชี่ยแม่งโคตร dark เลยเวน บิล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  โอ้โหเรียกว่าคลังแสง อื้อหือมีกฎด้วยอุปกรณ์อาวุธทุกอย่างครบ โอ้ทำสเต็กกินกับไวน์ด้วยชิว
Keep coming.
ๆโดนกับดักแน่นอน booby trap เรียบร้อยเป็นไงแล้ว คือต้องบอกว่าในเกมเนี่ยมันจะไม่ได้เล่าเบื้องหลังของบิลเยอะขนาดนี้แทบเรารู้แบบคร่าวๆแต่อันนี้คือแบบส่วนขยายอะ อะไรวะมีคนตกกับดัก
I'm not infected.
โอ้
Are you armed?
อันนี้น่าจะเป็นแฟรงค์นะแฟรงค์กับบิลใช่ป่ะที่โจพูดตอนแรกน่าจะเป็นแฟรงค์ คือโคตรขี้ระแวงอะ
Stop there.
อ๋อต้องตรวจมีเครื่องตรวจก่อนโอ เค
How'd you get that?
ฝุ่นขนาดนี้มึงเคยทำความสะอาดบ้านไหมเนี่ยแล้วแคสมาดีมานั้นแบบหน้าเป็นคนที่แบบกูระแวงสงสัยตลอดเวลา โอ้โห
A man who knows to pair rabbit with a Beaujolais.
ติดปืนติดปืน <laughs>
But there's
ไปบอกไอ้เคียเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
no one at my side,
ให้กูสอน
and I.
No, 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 sir.
ต้องให้กู สอน
No, thank you. Sorry.
I'm not a professional.
Well, neither am I, but...
Show me yes โอ้โห
Sounds like good advice,
ไหนบอกไม่ โปร
but there's no one at my side. Think I'm gonna love you long, long time.
โอ้สุดยอดว่ะบิว หืม โอเค คือไม่รู้จะรู้สึกยังไงเมื่อกี้แม่งแบบ โอเค คือแบบรู้สึกสับสนอะ เข้าใจบิวได้นะ
Not with anyone?
With a girl a long time ago, but...
Yeah, I know. So.
ก็ว่าอยู่แบบไอ้เหี้ยทำไมบิวมันดูแบบกลัวๆวะอ๋อโอเค
Okay.
ทะเลาะกัน
Would you stop? Do I ask for things? Ever?
We will never have friends because there are no friends to be had.
I've been talking to a nice woman on the radio. Right?
โอ้เทรสโอเคเทรส
Can you make these?
กับโจ โอเค
There's stuff we have in the QZ that you don't have here. Books, medicine, machine parts. We can help each other and get that gun out of my face.
โอเค โอเค เออพูดดี
I can get you 10 spools of high tensile aluminum. Last you the rest of your life.
ฉลาดว่ะโจแม่ง อยู่เป็น
We should use codes for the radio in case anyone's listening. Right?
อืม
Thinking like the decades, like 80s.
อ๋อเป็นไอเดียของแฟรงค์โอเค อือหือคือแบบ time skip รัวๆ
<laughs>
สตรอเบอรี่ เชียร์ ละมุนนะ
Older means we're still here.
I was never afraid before you showed up.
อืม โอ้
You found the strawberries.
Right.
เชี่ยแล้วไง โอ้ย อันนี้แจ้งเตือนใช่ปะ โอ้โอ้ย ฮะ บิวออกไปสู้เหรอ เชี่ยใจไม่ดีเลยเนี่ยใจไม่ดีเลยเมื่อกี้มันเหมือน dead flag โอ้ยบิวโดนไม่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 
Inside.
อุ้ยโดนท้อง
Bill! No! Inside!
กดไว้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 
Oh, call Joel.
It's okay. It's okay.
Call Joel.
รู้แล้วล่ะเป็นห่วงอ่ะ 10 years later
Okay, there we go.
โอ้โหปัจจุบันละปัจจุบันละ เราเดินทางมาไกลเหมือนกันนะ โอ้แต่แต่งดูแบบดูป่วยดูแก่อะ แต่งหน้าสุดยอดว่ะยอม ทั้งสองคนเลย โอ้ยคือไม่มีแรงแล้วอะ ยกช้อนยังแบบลำบาก
I'm not fighting about it. Back in bed.
I promise you I'm gonna stay up.
Why?
Because this is my last day.
หืมทำไมอะ
More good days with you than with anyone else. Just give me one more good day. Bring me to our bed. And I will fall asleep in your arms.
มันไม่ง่ายอย่างนั้นไง
Do you love me?
โอ้โห
Yes.
ถามมาได้ เมนูแรกเลยที่กินด้วยกัน ตัดกลับมาแล้วเรา โอ้แม่ง
Frank.
โอ้มันไม่ได้มานานมันไม่รู้ โจ โอ้โหยังปล่อยทิ้งไว้อะ อย่าบอกนะโอ้โหฆ่าตัวตายปะเนี่ย ทิ้งจดหมายกับ ไอ้กุญแจรถไว้ให้อ่ะ
I leave you all of my weapons and equipment. Use them to keep
คลิปเทรสโอ้ย แล้วทำไมกูต้องรู้ด้วยวะ อ๋อ เอ้ยนี่มัน เสื้อเหมือนในเกมเลยดีกว่าเหมือนมาก ปืนว่าแล้ว เอลลี่ต้องเก็บไว้ไม่บอกโจแน่เลย
It's your first time in a car.
It's like a spaceship.
<laughs>
Seatbelt.
ไม่รู้จักไงสอนสิ
Seatbelt.
สำหรับเอลลี่คือนวัตกรรมอ่ะสำหรับโจคือแบบไอ้เหี้ยรถผู้รถทัก โอ้โหต้องบอกว่าก็ขอบคุณนะช่วงท้ายมีช่วงแบบ landing cool down เบาๆไว้กันแล้วก็แบบคือตอนดูช่วงที่ช่วงบิลกับแฟรงค์คือแบบแม่งอยู่ที่คอแม่งพูดไม่ออกแบบพูดไม่ได้จริงๆคือมันเป็นแบบ พูดนะ ตอนเนี้ยเนื้อเรื่องไม่ได้เหมือนกับเกม แต่เราบอกเลยว่าถึงแม้มันจะเล่าแบบนี้แต่ปลายทางมันเหมือนกัน เพราะว่าในเกมเนี่ยตอนจบแล้วโจกับเอลลี่ก็จะได้รถ แต่ว่าเราว่าวิธีเล่าแบบเนี้ยวิธีการเล่าบิลกับแฟรงค์แบบเนี้ยมัน โอ้โหมันถึงใจเรามากๆเลยว่ะคือต้องพูดว่ามันเล่าต่างมาก คือบิลกับแฟรงค์ในเกมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบมันเป็น เขาบอกมันเป็น partner กันแต่ partner มันก็สื่อความหมายได้แบบเป็นอาจจะเป็นคู่รัก หรืออาจจะเป็นแค่คู่หูก็ได้ แต่เวอร์ชันนี้มันตีความคำว่า partner เป็นแบบเป็นคู่รักไปเลย แล้วก็ มันโชว์อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับบิลแล้วก็แฟรงค์แล้วเรารู้สึกว่ามัน impact มาก ๆ มันเล่าความสัมพันธ์ที่ผ่านช่วงเวลามาแบบ มันละมุนละม่อมมาก แล้วก็ กลับมาตบท้ายเข้าเส้นเรื่องหลักให้กระแทกใจเรื่องเทรสอีกคือมันเป็นเสน่ห์ของ Last of Us ที่ว่าแบบมันเล่าเรื่องที่ผ่านตัวละครที่มันเป็นมนุษย์อะแล้วพอมันมีความเป็นมนุษย์แบบเนี้ยมันเลยเข้าไปถึงใจเราได้ง่ายมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของความรักแค่นั้นเอง แต่แบบโอ้เป็นอีกตอนที่แบบ ประทับใจ ก็จบไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับ รีแอคชั่นของเรานะ กับตอนที่ 3 ของ The Last of Us เราคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะแบบมีเรียกเสียน้ำตาเหมือนเราบ้าง หลาย ๆ คนน่าจะชอบตอนนี้มาก ๆ เลย เพื่อน ๆ เนี่ยมีอะไรอยากจะ discuss กับเราเนี่ยก็สามารถจะพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยดูมาแล้วชอบไหมเป็นยังไงบ้างประทับใจขนาดไหน แล้วไว้เจอกันกับการทำ reaction ข้างหน้าแล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย